พบกับพาเลตเต้ตา ตายวะ ตากูลิงโกะนะครับผมซื้อได้จากเซเว่นอีเลฟเว่น ลองกินซิรสชาติเป็นยังไง พาเลตเต้รสช็อกโกแลตหนุ่ม นี่เป็นอย่างนี้เลย แกะมันออกมา วู้ ลองกินสิ อืม หวาน หวาน บอกคำเดียวเลยว่าหวาน
รีวิวให้เขาดีๆหน่อย
แล้วก็ มันหอมนม มันครีมแบบ เป็น ครีม เป็นครีมครีม อืม เนื้อแน่นมาก
ก็จะรู้ไหม
บอกเลยว่าอร่อย